มาถึงข่าวสุดท้ายที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ฟังก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาวะโลกร้อนที่มีผลกระทบต่อกิมจิ โอ้ฟังดูก็งงๆนะว่าเอ๊ะทำไมโลกร้อนมันต้องเกี่ยวกับกิมจิด้วยซึ่งหลายคนก็ นิยมชมชอบที่จะไปทานอาหารเกาหลีนะแล้วก็กิมจิถือเป็นอาหารที่ต้องอยู่เป็นเครื่องเคียงแล้วกันนะแล้วก็ตัวกิมจิที่คนกินเยอะมากที่สุดก็ทำมาจากผักกาดขาวนั่นเองนะครับทางสำนักข่าวKoreatimes นะก็ออกมารายงานว่าอาหารประจำชาติอย่างกิมจิเนี่ยกำลังตกอยู่ในสภาวะเสี่ยงเพราะอากาศสภาพอากาศที่ เปลี่ยนไปนะครับซึ่งมีผลต่อผลผลิตนะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในช่วง เขาเรียกว่าอะไรนะซัมเมอร์หรือฤดูร้อนนะ มันจะอุณหภูมิเนี่ยจะไม่เคยสูงเกิน25องศาครับ ก็อยู่ประมาณสัก 18-21 แต่ว่าล่าสุดนะจากสภาวะโลกร้อนที่กำลังคุกคามนะ มันทำให้ความร้อนมันสูงขึ้นจน ผักกาดขาวมันไม่สามารถที่จะเติบโตได้หรือว่าเรียกว่าผลิตผลมันน้อยลงนะเพราะว่าอากาศมันร้อนขึ้นไงแล้วก็ไอตัวผักที่จะเอาไปทำกิมจิเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงนะเพราะว่ามีปริมาณไม่พอนะ <coughs> ทางผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณลีฮายองนะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านกระทรวงเกษตรละกันนะเขาก็ออกมาพูดเรื่องของกิมจิว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์ความร้อนมันเป็นอย่างนี้นะวันหนึ่งข้างหน้า เกาหลีจะไม่สามารถทำกิมจิจากผักกาดขาวได้นะเพราะว่าผักกาดขาวมันจะต้องอยู่บนพื้นที่สูงของเขานะแล้วก็อุณหภูมิต้องไม่สูงเกิน25องศาไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะมีพวกศัตรูพืชแล้วก็ผลผลิตมันจะไม่คุ้มกับค่าแรงแล้วก็พื้นที่นะแล้วก็เปรียบเทียบว่าถ้าสถานการณ์จะเป็นแบบนี้ต่อในปี 2090 นะครับ เขาจะไม่มีผักกาดขาวให้กินแล้วนะก็ต้องนำเข้าอย่างเดียวซึ่งเขาบอกว่า ผลกระทบแบบนี้มันจะส่งผลระยะยาวถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะมันจะทำให้ อาหารหลายๆอย่างของเราเนี่ยมันหายไปซึ่งมันมีตัวเลขออกมาด้วยว่า จากสถานการณ์นี้เนี่ยมันทำให้ราคาผักกาดขาวราคาแพงขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ย 5,960 ยุ 5,960 วอน สูงขึ้นเป็น 11,200 วอนก็คือถ้าเทียบเป็นเงินบาทนะประมาณ150บาทขึ้นเป็น300บาทอะคือขึ้นเท่าตัวเลยอะ มันก็โหดพอสมควรนะเพราะว่ามันเป็นอาหารที่ผมว่าคนไปเกาหลีก็คงเจอแบบ เสิร์ฟฟรีอะตั้งเต็มทุกโต๊ะเลยนะทุกโต๊ะขอเท่าไหร่ก็ได้นะมันก็เลยเป็นปัญหาอยู่พอสมควรแล้วก็ วิธีการแก้ปัญหาปัจจุบันของเกาหลีใต้นะก็ใช้วิธีการก็คือนำเข้ากิมจิจากประเทศจีนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า มูลค่าการนำเข้าเนี่ยมันสูงมากๆนะถ้า พูดกันแบบณปัจจุบันเลยนะปี 2022 จากรายงานเนี่ยพบว่ามีการนำเข้าตัวของกิมจิเข้ามาถึง169ล้านดอลลาร์นะหรือประมาณสักเกือบๆ 6,000 ล้านบาทนะเยอะมากนะสำหรับการเขาเรียกว่าอะไรนะการนำเข้านะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลจะต้องแก้ปัญหานะจริงๆผมอยากเห็นรัฐบาลไทยเข้าไปแบบ โอ้ดูปัญหากันแบบนี้ทำไงให้ข้าวราคาดีขึ้นทำไงให้ยางราคาดีขึ้นทำยังไงให้ผลผลิตของไทยมีประสิทธิภาพไม่ได้เน้นขายถูกอะผมอยากให้แบบรัฐบาลสนใจเรื่องพวกนี้นะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะทำงานร่วมกันกับกรมต่างๆแล้วก็ภาค การศึกษาอย่างมหาลัยต่างๆเนี่ยช่วยพัฒนาสายพันธุ์นะที่มีความแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะสู้ได้เพราะปัจจุบันนี้ในเกาหลีเองก็พยายามทำแบบนั้นนะครับแล้วก็เร่งหานักวิทยาศาสตร์มาพัฒนาสายพันธุ์เพื่อให้มันยั่งยืนมากขึ้นสู้กับ ภัยต่างๆทางธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าเขาแก้ถูกทางซึ่งต้องบอกเลยว่ากิมจิมันกลายเป็น สินค้าส่งออกแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวหนึ่งของประเทศเขาเหมือนกันนะที่จะทำให้คนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ซื้อสินค้าจากประเทศเกาหลีแต่ตอนนี้เกาหลีใต้ก็มีดราม่าใช่ไหมล่าสุดผมเห็นใครเห็นบ้างฮะที่มีนักข่าวของเกาหลีใต้ออกมาบอกว่าก็ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องมาเที่ยวก็ได้นะเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ทำให้กระแสโซเชียลออกมาแบนเกาหลีกันหน่อย ค่อนข้างหนักนะแล้วก็บอกว่าก็ จะมาโทษผีน้อยไม่ได้หรอกนะเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาหลักๆก็คือ ผู้ประกอบการยอมจ้างเองต่างหากเลยก็ถกเถียงกันไปแล้วกันนะอันนั้นก็เป็นดราม่าเรื่องการท่องเที่ยวของเกาหลีแล้วกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะประเทศไทยเองก็ยังเป็น ผู้นำเข้า เขาเรียกว่ากิมจิรวมถึงเครื่องปรุงจากเกาหลีใต้เนี่ยเข้ามาเพิ่มขึ้นนะล่าสุดก็เพิ่มขึ้นอีก 123% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็ต้องบอกว่าแหม ถึงแม้ว่าจะต่อต้านหรือว่าไม่ชอบนะในช่วงนี้แต่ว่าเราก็ยังนำเข้าแล้วก็ ติดใจรสชาติอาหารของเกาหลีกันอยู่นะพวกหมูกระทะนะก็ถึงขั้นที่พูดว่าต้องเยียวยาจิตใจด้วยหมูกระทะนะครับก็เข้าใจกันดีนะบางทีเหนื่อยๆเครียดๆก็ไปกินบุฟเฟ่กันนะก็เข้าใจอยู่นะครับ